สวัสดีจ้า
ครับผมสวัสดีครับ
งานแล้วเหรอคะ
ว่าง ออกเวรแล้วครับผมว่างแล้วเหรอ
ว่างแล้วจ้า ฝนตก แต่วันนี้เรามาโค้งสุดท้ายใช่ไหมเลขล็อก
อ่าโค้งสุดท้ายโค้งสรุป อ่าคลิปที่ผ่านไปคลิปที่สองที่ให้วิ่งสามนั่นนะ
จ้า
รู้สึกว่ารู้สึกว่าสามจะไม่มาหลักหน่วยแล้ว
อืม ค่ะ
อืมแต่สามก็มาอยู่
จ้าอ่ะอ่าค่ะ
อ่า
จ้า
เลขเด่นอมตะสูตรที่หนึ่ง
จ้า
สองสี่เก้า
สองสี่เก้า
สูตรที่สอง
จ้า
หกเจ็ดเก้า
หกเจ็ดเก้า
หกเจ็ดเก้านะ
จ้า
สูตรที่สามสองสามเจ็ด
สองสามเจ็ดจ้า
อ่าเพราะว่าคลิปที่สองรู้สึกว่าจะบอกตัวเลขผิดไป
จ้า
วิ่งบน
วิ่งบน
เจ็ดกับเก้า
เจ็ดกับเก้าค่ะ
เน้นเน้นเก้า
ฟันไปที่เก้าเนาะ
ครับผมอ่าทีนี้ก็มาชุดสองตัวบนนะ
จ้ะ
สามเก้า
สามเก้า
เจ็ดเก้า
เจ็ดเก้า
แล้วก็เจ็ดสาม
เจ็ดสาม
เจ็ดสี่
เจ็ดสี่
เน้นวงกลมไปที่สามเก้าเด่นสุดๆ
อัดหนักๆคือสามเก้าเนาะ
ครับผมลองมาเจ็ดสาม
อืมตัวรองคือเจ็ดสาม
ครับผมชุดสามตัวมีสามสามเก้าแล้วก็สี่สามเก้า
สามสามเก้าสี่สามเก้า
ครับผม
อืม
สี่ชุดล็อกมหารวยนี่แหละแน่นอนเลย
แน่นอนล็อกมหารวยงวดเมื่อกี้เนาะก็สี่เก้าล่างออกบนเก้าสี่เออออกตัวไหนนะเราให้
ครับ อืม เป็น
เมื่อกี้
เป็นลงล่างครับผม
อืมจ้ะแต่ไม่เป็นไร
ส่วนเจ็ดสามนี่เจ็ดสามนี่ตัวรองไม่ต้องใช้สามตัวหรอกมั้งเจ็ดสามเนี่ย
อืมจ้ะ
เอาสามตัวสองชุดพอ
จ้ะ
รู้สึกว่ามันจะถูกยากถ้ามันจะถูกก็ถูกวันนี้แหละ
อืมจ้ะสามตัวค่อนข้างจะไม่ไอ้นี่เนาะส่วนมากจะมา
ครับผม
จ้ะแต่มันก็เข้าล็อกกับคลิปแรกเรานะ
ไอ เข้าครับครับเราเข้าเจ็ดเก้ารู้สึกว่าครึ่งราคาแล้วนะเจ็ดเก้า
มันใช่ไหมไม่ใช่ว่าไม่ไม่รับเลยเหรอมันดังมากเลยนะ
ไม่รู้ตอนผมซื้อก็ให้เจ็ดสิบห้าบาทแล้ว
อืม
อืมยังดีว่าสามเก้ายังซื้อได้เต็มอยู่
อืมค่ะแต่คิดว่าเก้ามานะงวดนี้เก้ามาจะมาเก้าอะไรดีเก้านะมามาแน่ๆเลย
น่าจะ เก้าเก้าเก้ามามาหลักหน่วยครับ
อืมถ้า
สามเก้านี่แหละ
ถ้ามาได้บนนี้คือมาได้หลักหน่วยใช่ไหม
ชุดเดียวโดดๆ ใช่เก้ามาหลักหน่วยครับ
อืมค่ะ
เพราะเพราะสูตรใหม่สูตรใหม่ก็ได้เก้าหลักหน่วยอยู่
อืมจ้ะของเรานี่บน
เจ็ดเจ็ดมันเป็นเลขดับเลยนะนะเจ็ดนะแต่ยังยืนไว้งั้นแหละเผื่อมันดับไม่อยู่
อ๋อเจ็ดนี่เด่นชนดับใช่ไหม
ครับผม
อืม
อ่าทีนี้ดับสิบหน่วยเนาะ
จ้ะดับดับสิบหน่วย
ลืมไป ดับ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 หลักสิบก่อนหกกับเก้า
ดับสิบหกกับเก้า
ครับผมแล้วก็ดับสิบหน่วยเอาห้าตัวเลย
จ้ะ
ศูนย์หนึ่งสองห้าแปด
ศูนย์หนึ่งสองห้าแปด
ครับไม่มาแน่นอนสิบหน่วยบน
เฉพาะบนเนาะ
ครับผม
จ้ะหลักร้อยไปได้
หลักร้อยไปได้ครับ
จ้ะอันนี้คือดับ ดับสิบเฉพาะหลักสิบนี่หกกับเก้าเนาะ
ครับผมแล้วก็ดับสิบหน่วยอีกห้าตัว
จ้ะดับสิบหน่วยนี้มีศูนย์มีหนึ่งมีสองมีห้าแล้วก็มีแปดเนาะ
ครับ ครับใครเล่นเลขติด ห้าตัวนี้ก็ให้เบาๆไว้หน่อย
อืมค่ะแต่ว่าหลักร้อยน่ะไปได้
ใช่แต่ถ้าฝันดีฝันเด่นอยากทุ่มก็ทุ่มไปเลยครับไม่ว่ากัน
จ้ะแต่ถ้าถ้าสังเกตแล้วถ้าเราดูเลื่อนๆไปเนาะแต่ละคลิปที่ให้มานี่ก็ดับอยู่นะสำหรับของ
ดับอยู่ครับ
จ้ะคือดับตัวเดียวดับสองตัวหลักสิบหลักหน่วยดับอยู่ถ้าไปได้คือหลักร้อยแค่นั้นที่เราเห็นเห็นเนาะ
ใช่ครับผม
อืมจ้ะ
ดับยาวสามหลักน่าจะเป็นห้ากับแปดนะงวดเนี้ย
อืม
แต่ผมวางแค่สิบหน่วยพอเพราะว่าสามตัวผมไม่ค่อยได้วางเท่าไหร่มันถูกยาก
อืมค่ะ จ้ะ
ครับก็ให้เอฟ
เลข
ซี ได้เงินกันงวดนี้
อืม
ซื้อรางวัลที่หนึ่งไว้เลยน่าจะนั่นน่าจะยังมีอยู่นะสามสามเก้ากับสี่สามเก้าเนี่ย
จ้ะ อืม
ลอตเตอรี่น่าจะเหลืออยู่ครับ
จ้ะลองไปจับดูเนาะ
ครับผม
จ้ะแต่
มันไม่ตรงเลขดังเขา
ค่ะก็ลองดูแต่ว่าเลขดับก็เป็นแค่แนวทางถ้าไม่ถ้าใครฝันได้หรือว่าใครมีอะไรเด็ดๆก็ซื้อได้ แต่ก็ให้เบาๆหน่อยเพราะว่ามัน
ครับผมซื้อได้เลย
จ้ะมันชนดับเนาะ จ้ะ
ถ้าห้ามไม่อยู่ก็ทุ่มไปว่าไง
ค่ะค่ะยังไงก็งวดนี้เนาะถ้าใครเอ่อก็มันเป็นสูตรบนแต่ว่าก็ให้ติดล่างไว้มั่งเนาะคืองวดเมื่อกี้มันก็ลงล่าง
ครับผม ใช่ครับผมใช่ครับผมใช่ครับใช่ครับ
อืมให้เน้นบนนั่นแหละแต่กันล่างพอได้ทุนคืนเนาะ
ครับผมครับผมก็เหมือนงวดที่แล้วอ่ะ
จ้ะ สี่เก้าบนออกล่าง
ถ้าชอบชอบชอบตัวไหนเอาไปลงล่างก็ลงได้เลยครับ
จ้ะมันมาได้
แต่รู้อืมแต่รู้สึกว่าเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดจะดังข้างล่างจังเลย
อืมค่ะมันจะซื้อได้ไหมคิดว่าถ้านั่นถ้า
อืม ไปได้ผมได้ลอตเตอรี่มาสามใบพอดีเขาขอไปใบหนึ่งเก้าเจ็ด
อืมจ้ะ อ่ะวันนี้ยังไงก็โค้งสุดท้ายแล้ววันที่สิบสี่แล้วเนาะวันนี้
ก็ ครับครับเดี๋ยวยังไงเผื่อมี
ค่ะ
เลขสายด่วนตอนกลางคืนวันที่สิบห้ามันจะส่วนมากจะเป็นเลขล่างแต่เช้าจะโทรเบอร์บอกกันแล้วกัน
โอเค โอเค รอนะ ถ้ามันมีเม็ดเดียวหนักๆ ถ้ามันแม่นๆ
ครับ
ก็น่า น่าสนนะ เนาะ
เขาเขาเขาจะมาตัวเดียวแล้วเราก็จะหาคู่จับเอา
อืม อ๋อ ค่ะ โอเค
อืมเราเอาไปลงคลิปก็ได้ให้ เอฟ ซี เอาไปจับคู่เอา
จ้ะ โอเคโอเค
แล้วผมก็จะจับผมก็จะจับให้ด้วย
ค่ะ เฉพาะเลขล่างใช่ไหม
ครับผมเฉพาะเลขล่างเลยครับเดี๋ยวรอคืนวันที่สิบห้าก่อน
โอเค โอเคค่ะ รอนะ ยังไงก็ทักทายมา
ครับครับผมครับผม
ค่ะค่ะเอางวดนี้เฮงๆรวยๆค่ะ
ครับผม
ค่ะสวัสดีจ้า
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ เดี๋ยวสาบานะจะทวนตัวเลขเนาะค่ะ ทางเลขล็อกมหารวยทั้งเซียนปากช่องให้ฟังอีกเทียหนึ่งเด้อค่ะ ฟังให้จบฟังให้เข้าใจ เลขเด่นอมตะสีมีสามสูตรเนาะค่ะ เพิ่นหยิบมาทั้งสามสูตรเลยให้เบิ่ง สูตรที่หนึ่งนี่มีเลขสองเลขสี่เลขเก้า สูตรที่สองมีเลขหกเลขเจ็ดเลขเก้า สูตรที่สามเนาะค่ะ มีเลขสองเลขสามเลขเจ็ด ที่ชนกันสามสูตรมีเลขเก้า กับเลขเจ็ดแล้วก็เลขสองเด้อค่ะสี่ชนกันเนาะจ้ะ วิ่งเนาะค่ะเพิ่นให้วิ่งเจ็ดกับเก้าเด้อพี่น้องวิ่งไปที่เจ็ดกับเก้าจ้า อันนี้คือโค้งสุดท้ายเนาะเพิ่นจับให้มีสามเก้า เจ็ดเก้า เจ็ดสามแล้วก็เจ็ดสี่จ้ะ สามตัวสามสามเก้าและสี่สามเก้า จับให้เน้นหนักๆคือสามเก้าอัดหนักๆเพิ่นว่าตัวรองคือเจ็ดสามเด้อพี่น้องเพิ่น อ่าปักหลักให้แล้วคือตรงๆเนาะค่ะ เอาตรงๆเลยบ่ต้องกลับพี่น้องดับสิบบนหลักดับสิบบนเด้อค่ะฟังดีๆดับสิบบนเฉพาะบน ดับที่หกกับเก้าดับสิบ สำหรับดับสิบหน่วยบนดับถึงหลักสิบ ดับถึงหลักหน่วยบนมีศูนย์มีหนึ่งมีสองมีห้ามีแปดมีศูนย์มีหนึ่งมีสองมีห้ามีแปดจ้ะอันนี้กะแนวทางเลขดับเนาะค่ะฟังให้จบฟังให้เข้าใจเดี๋ยวจะเปรียบเทียบตั้งแต่ต้นงวดให้เบิ่งจ้าชุดเต็ม ค่ะชุดเต็มเพิ่นเนาะค่ะที่เพิ่นวงให้ก็ยังคงเดิม เอาพิจารณาเบิ่งค่ะมักชุดเต็มหรือชุดตัดค่ะชุดตัดก็หน่อยหางเด้อพี่น้องหน่อยหางคักอยู่จ้ะ เอาพิจารณาค่ะ มักฝากกดไลค์กดแชร์เปิดค่าการมองเห็นเนาะค่ะเนาะให้มีโชคมีหมานนำกัน คลิปนี้ก็ขอบบุญขอบคุณเนาะค่ะทั้งเซียนปากช่องค่ะเลขล็อกอมตะขอบบุญขอบคุณหลายๆจ้ะเอาคลิปนี้ไปละค่ะสวัสดีค่ะ